เอายังไงแม่เร็วๆแม่ดู
อะ อะ
โอ้ยดูดูต้นทางกันด้วยเด้อ
อะ พี่เพิร์ธจ๋าล่าสุดโดน
กรี๊ดนะ
ครับผม
แฮ็กไอจี เออ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
ก็เออจริงๆอ่ะเหมือนเขาแฮ็กเข้ามา
อืม
หลายเดือนที่แล้วครับ
มองตรงลูกมองตรง
แล้วก็เหมือนกับแฝงแฝงตัวเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ แล้วเวลาไปทักหาใครอะครับเขาก็จะลบข้อความซึ่งซึ่งเราจะไม่เห็นเลย
อืม
ซึ่งเขาเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกครับ
อา
ก็จะส่งข้อความไปหาเอ่อคนในวงการบ้างหรือว่าคนที่อยู่นอกวงการอะครับทักไปในข้อความที่ค่อนข้างไม่เหมาะสมแล้วก็แบบสิบแปดบวกเลยอะเนี่ย
อา
อืม
แล้วผมเพิ่งมาเจอเพิ่งเขาเพิ่งทักกลับมาครับ
อา คือจริง ๆ แล้วแสดงว่าเขา เขามีรหัสเราตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ครับตั้งแต่พฤศจิ
เออเออ แต่เรา แต่เราไม่ได้รู้เรื่องตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
แต่ ใช่แต่ผมไม่รู้ว่าเพราะผมไม่ได้เช็คด้วยแล้วผมก็ไม่ได้ล็อกรหัสสองชั้น
อา
เพราะตอนแรกเราเราไม่รู้ไงพี่ใช่
อา แล้วแล้ว แล้วในวันที่เรารู้ เรารู้เพราะว่ามีคนมาบอกเราเหรอ?
ใช่ครับมีคนทักข้อความมาบอกว่าแบบเออเขาส่งไปนะอะไร
เออ อา อา หลังจากนั้นเราก็เลยดำเนินการไปแจ้งความ
ใช่ครับ
อา
อา แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ตามตัวคนได้เปล่า?
ตอนนี้กำลังสืบหา ไอ พี อยู่ครับซึ่งจะเป็นขั้นตอนค่อนข้างยากครับเพราะว่าเขาอะแอบเปลี่ยน
อืม
ไอ พี ไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
อา
ซึ่งจริงๆอะอยู่นครราชสีมาคือโคราชครับ
อ๋อ แต่จริง ๆ เป็นคนไทยเหรอเออจริง
เป็นคนไทยครับ ใช่
ๆ เรา เรามองเรื่องนี้ไง เราอยากตามจนแบบจน จนถึงที่สุดไหม จนได้เจอตัวคนร้าย
เอาผิดยังไงอะ
ผมอยากอยากจะเห็นหน้าแล้วก็อยากจะเจอครับเพราะผมว่า
อืม
การที่มาใช้หน้าคนอื่นไปคุยกับข้อความแบบนี้มันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่รู้เรียกง่ายขาดความอบอุ่นหรือเปล่าที่ถึงถึงใช้
อา
เออ
ใช้แบบ
เออ
ใช้หน้าเราไป
อืม
คุย
เออ
ถือว่าเดือดไหมเดือดไหม?
ข้อความเลยเนี่ย อุ้ยเดือดพี่ผมแบบโกรธมากครับใช่
อืม
เขาทำสำเร็จบ้างสักอันไหมคะ อย่างเช่น การแบบมี มีการให้โอนเงินไหม หรือว่ายังไง?
มีทักไปดูของลับ
อืม
ซึ่งเขาเก่งมากๆเขาแฮ็กเข้ามาใน Gmail เราแล้วเขา
อา
อืม
ก็ไปเอา Facebook เก่าผมตั้งแต่มัธยมครับที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
อา
ก็คือจะลากคนจากใน ไอ จี ผมเพื่อไม่ให้ผมเห็น
อา
ไปคุยใน Facebook Facebook เก่าผม
อย่างผู้เสียหายนี่เสียหายหนักขนาดไหนคะ?
เขาทำแบบนั้น เสียหายยังไม่ยังไม่เจอครับแต่เจอ
อืม
ยังยังไม่มีใครส่งอะไรให้เขาดูใช่ไหม
แค่ทักแบบ ใช่ใช่ใช่
เออ เหมือนเหมือนไหวตัวก่อน
แต่เพื่อนๆอืม
ครับผม
อืม
เออ ๆ
เพื่อนๆก็มีช่วยกันแบบกระจายข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีมีด้วยครับน่ารักมากครับใช่
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราโดนไหม
เป็นครั้งแรกครับ
อา
เป็นครั้งแรก
หลังจากนี้ดูแลยังไงบ้าง บัญชีของเรา
เอ่ออะไรนะฮะ
บัญชีของเราดูแลยังไงบ้าง?
บัญชีก็เอ่อตอนนี้ไปล็อกสองชั้นแล้วก็ให้เอ่อรักษาความปลอดภัยมากขึ้นครับ
อา อะ โอเค
อืม โอเค